ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อนะฮะแต่มาดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับหนุ่มสาวชาวเชียงใหม่นี่แหละครับตกงานคุณผู้ชมไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนยังไงก็เลยลักลอบข้ามไปทำงานที่กัมพูชาปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่ที่กัมพูชานี่จับได้ฮะ
ครับ
วันที่สิบสาม
แล้วเจ้าหน้าที่รีดเงิน
ครบ สี่วัน
ทั้งสองคนเนี่ยรวมๆแล้วหนึ่งล้านสองแสนบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวนะครับ
แล้ววันนี้เราก็ถูกตำรวจคนเดิมที่ชอบ รีดไถเราไป
ตอนนี้เขาบอกว่ามาช่วยหน่อยเถอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพราะเขากลัวว่ามันจะเป็นอันตรายนะฮะ
เรียกเราไปคุยนะ ว่า วันนี้ถ้าเราจ่ายให้เขาหนึ่งพันดอลลาร์เราจะได้กลับไทยเลย
กลัวจะไม่ปลอดภัย ทีมข่าวก็ได้รับการ ร้องขอความช่วยเหลือจากนายไอซ์นะครับแล้วก็แฟนสาวชาวไทยนี่แหละครับซึ่ง
แต่ถ้าเราไม่ได้จ่าย ให้เขาหนึ่งพันดอลลาร์ คือเขา
ก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
จะ ไปเปลี่ยนเอกสาร
บอกว่าหลังจากโควิดระบาดเนี่ยตกงาน
ให้เราติดอยู่ที่นี่นาน
เพื่อนก็ชวนไปทำงานที่กัมพูชาแต่ว่า
แล้วก็ไม่แน่อาจจะส่ง
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะฮะก็กลับถูกตำรวจที่กัมพูชาเนี่ยจับได้เพราะว่าไม่มีวีซ่าเข้าประเทศเขาอะนะครับ
ห้องขัง คือตอนนี้เรา
แล้วก็ถูกรีดไถเงินเพื่อแลกกับความสะดวกสบายเนี่ยคือตกวันหนึ่งก็ประมาณสิบห้าดอลลาร์ก็สัก
ว่า เพราะว่าเขาบอกว่าเรา
สี่ห้าร้อย บาทต่อวันแหละคุณผู้ชม
เขาเป็นคน
แล้วก็ถ้าหากต้องการอยากจะให้ปล่อยตัวเนี่ยอยากจะกลับบ้านเนี่ยจะต้องจ่ายเงินจำนวนหกแสนบาทต่อคน
เขาจะทำอะไรก็ได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเลย
คูณสองเข้าไปก็ล้านสองแสนบาทคุณผู้ชมฮะ
และเราอยากกลับไทยมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พยายามขอความช่วยเหลือไปที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้เราติดอยู่ที่นี่วันที่สิบสามแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้รับเรื่องไว้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีการเข้ามาช่วยเหลืออะไรแต่อย่างใด
แล้ววันนี้เราก็ถูกตำรวจคนเดิมที่ชอบรีดไถเราไป
ทำให้ เขาที่ถูกคุมตัวอยู่แล้วก็ถูกข่มขู่แล้วก็กดดันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็กลัวว่าเดี๋ยวชีวิตหลังจากนี้มันจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
เรียกเราไปคุยนะ ว่า วันนี้ถ้าเราจ่ายให้เขาหนึ่งพันดอลลาร์เราจะได้กลับไทยเลย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ร้องขอความช่วยเหลือกันหน่อยครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้จ่าย
ยังไม่ทันไปถึงคือตอนนี้ผมไม่มีข้อกล่าวหาอะไรเลยที่แบบผิดกฎหมายบ้านเขาคือคือแค่แบบเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วเขาจะต้องเนรเทศผมแค่นั้นไง
อืม อ๋อนี่แต่เขาก็บอกแล้วใช่ไหมว่าเขาจะไม่เสียค่าปรับหรือว่าติดคุกหรืออะไรใช่ไหมเขาจะเน้นให้กลับใช่ไหม
ไม่คือใช่เขาจะเนรเทศให้ผมกลับแต่คือตอนเนี้ยคือที่จริงอะผมอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ที่ตมเนี่ยคือตมเนี่ยแม่งแบบรีดไถผมไอ้สามคนเนี่ย
แล้วตอนนี้เราต้องการอะไรฮะ
แล้วตอนนี้เราต้องการอะไรต้องการกลับประเทศใช่ไหมหรือว่าไง
ต้องการกลับประเทศคือตอนเนี้ยเขาขู่ผมว่าถ้าเกิดผมไม่ให้เงินเขาวันเนี้ยเขาจะเอาผมไปอยู่คุกมืดแล้วเขาจะเปลี่ยนเอกสารผมให้ผมอะเหมือนประมาณว่าแบบจะยื่นเรื่องให้ช้าเหมือนจะแกล้งให้แบบจะติดอยู่ที่นี่เป็นห้าหกเดือนหรือปีเขาก็ไม่สนใจเงี้ย
ขณะที่ทีมข่าวของเราครับคุณผู้ชมคุณอายุไทยซึ่งอยู่ที่ศูนย์ข่าวภาคเหนือทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยแหละครับก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพ่อของหญิงสาวด้วยนะครับซึ่งเขาก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าช่วยเหลือลูกสาวแล้วก็แฟนหนุ่มของเธอหน่อยแล้วก็ได้นำคลิปที่ลูกสาวเล่าถึงเหตุการณ์เนี่ยมาเปิดเผยให้คุณอายุไทยได้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้เราติดอยู่ที่นี่วันที่สิบสามแล้วนะคะพรุ่งนี้จะครบสิบสี่วัน แล้ววันนี้เราก็ถูกตำรวจคนเดิมที่ชอบรีดไถเราไปเรียกเราไปคุยนะคะ ว่า วันนี้ถ้าเราจ่ายให้เขาหนึ่งพันดอลลาร์เราจะได้กลับไทยเลยคือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยนะคะเรา เพราะว่าเขาบอกว่าเราอยู่ที่นี่ เขาเป็นคนดูแลที่นี่เขาจะทำอะไรก็ได้
ขณะที่พ่อของน้องผู้หญิงคนนี้ครับบอกว่าพ่อกังวลใจเหลือเกินเครียดเลยนะเนี่ยแม้ว่าลูกสาวเนี่ยจะติดต่อเจ้าหน้าที่ไทยในกัมพูชาได้แล้วก็ตามแต่คิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะส่งตัวกลับมาที่บ้านเรานะฮะการคุมตัวแบบนี้พ่อบอกว่าแล้วยิ่งมีเจ้าหน้าที่บางคนมีพฤติกรรมเหมือนรีดไถเงินด้วย
ใช่
พ่อก็กลัวว่าทั้งลูกสาวแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยจะไม่ปลอดภัยฮะเอาไปฟังเสียงพ่อของน้องผู้หญิงคนนี้กันหน่อยครับ
อืม
จะขอความช่วยเหลือว่าอยากจะให้ลูกสาวได้กลับมาประเทศไทย จะได้กลับมาประเทศไทยทำยังไงก็ได้ให้กลับมาโดยปลอดภัยเพราะตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยมากกว่า
ค่ะวันนี้เรา
แล้วพ่อของหญิงสาวคนนี้นะครับก็ยังวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยหาทางนำตัวพวกเขาเนี่ยกลับประเทศไทยโดยเร็วหน่อยได้ไหมอ่ะเพราะว่าคือมันนอกจากเรื่องคดีความแล้วเนี่ยถ้าหากลูกสาวกับแฟนหนุ่มเนี่ยทำผิดจริงก็ให้เดินให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับไม่ใช่มาข่มขู่รีดเงินในลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่าขู่ไปเรื่อยๆแล้วไม่มีเงินให้ล่ะต่อไปความปลอดภัยชีวิตของลูกสาวแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะฮะเป็นห่วงเรื่องนี้มากเลยนะครับ
อืม ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง